สน.แสนแสบ
เฮ้ยอย่าอย่านิ่ง
เออนึกว่านึกว่าเสจะเข้า
เสเห็นนิ่งนานแล้วเสเสียวเสียว เสคุ้นคุณ
เออเอาล่ะช่วงนี้นะฮะที่ค้างกันไว้ว่าเรื่องราวของเลขมงคล
อืม ครับ เลขมงคล
เลขมงคลเลย
เลขมงคลก็คือเลขที่เอาไว้คาดหัว
อันนั้นมงคลเฉยๆเลขมงคลคือเรื่องของเบอร์โทรศัพท์บ้าง
อ๋อ
อ่า
เลขสวยที่เขาต้องไปเปลี่ยนเบอร์กันเขาบอกชีวิตจะดีขึ้น
เออ เบอร์เรียงเบอร์ตอง
อ่าแล้วจะมีทะเบียนรถใช่ไหม
ครับ อ่ะต่างๆนานาตอนนี้เรามีเรื่องราวนี้นะครับมาให้คุณผู้ชมได้เคลียร์กันว่าสรุปแล้วมันจริงหรือเปล่า
ครับ ผมได้ส่งดาบซันเดย์
อ่า
ไปทำสำนวนคดีเรื่องนี้มา
ยังใหญ่กว่าผมเลยนายศเนี่ย
<laughs> มาเป็นดาบมันยังใหญ่กว่าเลย ดาบซันเดย์ได้ทำสำนวนคดีเรื่องนี้มาครับเกี่ยวกับเลขมงคล
ครับผมกับช่วงนี้เลยฮะช่วงแสบสีสันครับ
ช่วงแสบสีสัน ชีวิตคนเราเกี่ยวข้องกับตัวเลขอยู่ตลอดตั้งแต่วันเดือนปีเวลาเกิดเลขประจำตัวประชาชนเลขทะเบียนบ้านหรือแม้แต่หมายเลขโทรศัพท์มือถือและตามความเชื่อแล้วตัวเลขที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเหล่านี้มักจะมีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราได้เช่นกันล่าสุดมีศาสตร์การทำนายดวงชะตาโดยนำตัวเลขที่ว่ามานี้ไปคำนวณเพื่อทำนายอนาคตของเราแถมยังสามารถปรับเปลี่ยนตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราเพื่อเสริมให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้อีกด้วย ในปัจจุบันนี้มีศาสตร์ในการทำนายดวงชะตาจากตัวเลขหลายแขนงแต่ที่ดูจะโดดเด่นและได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือตัวเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานี้เองเพราะไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่มีเบอร์โทรศัพท์มือถืออย่างแน่นอนและเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ที่ว่านี้แหละกลับกลายมาเป็นเครื่องมือหรือเป็นที่พึ่งพาหวังจะให้ชีวิตของเราขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีได้เชื่อว่าหลายคนสงสัยว่าเจ้าตัวเลขที่ว่ามานี้สามารถนำพาชีวิตเราให้ดีขึ้นหรือเดินทางไปในทิศทางตามคำทำนายตัวเลขได้จริงหรือเปล่าวันนี้เรามีคำตอบจากกูรูด้านตัวเลขที่โด่งดังจนได้รับความสนใจจากคนทั้งในและนอกวงการแวะเวียนเข้าไปขอคำปรึกษาด้านการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพื่อเสริมดวงมาให้คำตอบเรื่องนี้
ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นะครับบัตรประชาชนเอ่อทะเบียนรถหรือแม้แต่ตัวเลขที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวลา ซึ่งตอนนี้ชอบเรื่องเวลามากๆนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ที่อาจจะแบบทำให้ทุกคนสนใจนะครับแล้วก็มันสนุกมากครับเรื่องนี้สำหรับผมผมมองว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยจะช่วยเราได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่เหลือเนี่ยมันเป็นตัวเราที่ต้องแบบว่าเดินเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าตัวเลขเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะนะครับ เติมรถแต่เราเป็นคนขับ เราต้องเป็นคนแบบควบคุมทุกอย่างเองนะครับตัวเลขเป็นเหมือนแค่สิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่งแต่แค่มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดเอามาอยู่ข้างๆกายใกล้ข้างกายเราแล้วเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขและรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความเชื่อกับมันเนี่ยมันก็จะพาเราไปในทางที่ดีได้ได้ง่ายกว่า
นอกจากเราประชาชนคนธรรมดาที่ชื่นชอบในเรื่องของตัวเลขเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วบรรดาศิลปินดาราก็เช่นเดียวกันมีหลายคนที่ยอมเสียเงินเหยียบแสนเพื่อจะได้มาซึ่งตัวเลขโทรศัพท์มงคลวันนี้เราจะลองไปติดตามดูความคิดของเหล่าซุปตากันสักนิดว่าเชื่อเรื่องของตัวเลขเสริมดวงกันมากขนาดไหน
ก็เชื่อบ้างนะครับแต่ว่าก็คงแบบไม่ได้เชื่อทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรก็คือจริงๆแล้วเอ่อเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าบางทีเลขเอ่อของคนไทยเลขสิบสามเป็นเลขดีเลขเอ่อของคนฝรั่งเนี่ยสิบสามไม่ดีอะไรเงี้ยก็ก็ก็มีความเคยได้ยินสิ่งต่างๆนี้มาแต่ว่ายังไม่เคยพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับแต่อย่างตัวกันเองก็เอ่อค่อนข้างที่จะถูกโฉลกกับเลขสามเหมือนกัน เพราะว่าในบ้านเดอะ Star ก็แบบว่าได้ได้หมายเลขสามมาแล้วก็วันเกิดก็วันที่ยี่สิบสามตุลาอะไรเงี้ยก็คิดว่าเอ่อเลขสามอาจจะเป็นเลขที่แบบว่าถูกกับเรามั้ง
ตัวเลขเสริมดวงเหรอครับ ก็ฟังบ้าง นะครับ แล้วก็ บางทีก็ทำให้เราฉุกคิดว่าเฮ้ยจริงๆเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวไม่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 ได้ศึกษาลึกขนาดนั้น ครับผม
เคยมีคนมาทักให้เราเปลี่ยนเบอร์หรือเปลี่ยนอะไรบ้างไหม
มี
เราทำยังไง
มีมีมีคนมาทักเปลี่ยนเบอร์แต่ว่าเฮ้ยเบอร์เราสวยอยู่แล้วอะไรครับเรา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 ก็ไม่อยากเปลี่ยนผมคิดว่าน่าจะมีนะ น่าจะมีเพราะว่า อ่าคนเรามันอ่าโดนกำหนดจากตัวเลขมาตั้งแต่เกิดเลยคือตั้งแต่วันที่ตั้งแต่เดือนเกิดตั้งแต่ปีเกิดตั้งแต่เวลาเกิดอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลขพวกพวกเบอร์โทรศัพท์อะไรก็น่าจะเกี่ยว
ในส่วนตัวของพี่ไอซ์พี่ไอซ์ว่าตัวเลขเสริมดวงมันก็เป็นความเชื่อที่ที่ดีนะ คือเชื่ออะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจมันก็ดี แต่ว่าในส่วนตัวของพี่ไอซ์เองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับผมก็จริงๆพี่ไอซ์เชื่อว่าเราพยายามทำทุกวันให้ดี มันก็น่าจะดี แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีใครมาทักเราเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขและอะไร ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงแล้วเราทำตามได้ แล้วมันทำให้เรารู้สึกสบายใจ ก็ทำดีกว่า
จะว่าไปแล้วคนในวงการบันเทิงเองก็ให้ความสนใจในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อยู่ไม่น้อยเพราะนอกจากขยันขันแข็งและเต็มที่กับการทำงานแล้วหลายคนเลยต้องใช้ตัวเลขมงคลจากเบอร์โทรศัพท์เสริมดวงมาเป็นตัวช่วยหนึ่งในนั้นก็คือซุปเปอร์สตาร์จากเวทีเดอะ Star อย่างแกงส้มธนทัศน์ชัยอัดที่ยอมรับว่าค่อนข้างเชื่อเรื่องดวงจึงตัดสินใจเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพราะถูกทักว่าเบอร์ไม่สวยและแม้ว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วจะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแต่อย่างน้อยก็ยังทำให้คนรอบข้างสบายใจนั่นเอง ด้านพระเอกหนุ่มอย่างโป๊ปธนวัฒน์ก็ยินดีแอ่นอกรับว่าเชื่อเรื่องของตัวเลขเสริมดวงอยู่ไม่น้อยแถมยังหวังว่าจะอาศัยตัวเลขมงคลเหล่านี้มาเป็นตัวช่วยในการทำให้รักรื่นงานรุ่งด้วยการโรคเข้าปรึกษาหมอแมนเพื่อขอเบอร์โทรศัพท์สวยๆมาใช้เพื่อเตรียมรับทรัพย์นั่นเอง ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองหาตัวช่วยในการเสริมดวงแล้วล่ะก็ก็ต้องลองศึกษาหาข้อมูลดีๆและที่สำคัญอยากจะให้งานรุ่งหรือรักสมหวังแล้วล่ะก็คงต้องตั้งใจสร้างผลงานให้ออกมาดีและต้องลองเอาใจใส่คนที่เรารักให้มากเท่านี้ก็สามารถทำให้ชีวิตเรื่องการงานและความรักของคุณราบรื่นโดยไม่ต้องพึ่งเบอร์โทรศัพท์เลขมงคลเบอร์โทรศัพท์สวยๆราคาแพงแล้วล่ะครับ
อ่ะเรื่องราวของเลขมงคล
ดาบเอ้ยไม่ใช่ดาบว่าที่หน่วยอาสาอาร์ตคุณเชื่อไหมเรื่องของตัวเลขอะไรพวกนี้
อ่าก็เชื่อบ้าง
เชื่อบ้าง
นิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆอืม
นะแต่ไม่ถึงขั้นว่าไม่เชื่อเลยแต่คือถ้าเอาจริงๆถ้า จากการใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมอยู่แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ชีวิตว่าแย่อะไร
อ่าอ่า อ๋องั้นแสดงว่าทะเบียนรถที่เป็นเลขหกเก้านี่ก็เป็นเรื่องของดวง ที่ดูมา
พูดทำไม
อ๋อ
<laughs> พูดทำไมอ่ะเลขหกคือเลขวงการบันเทิง
อ๋อ
เลขเก้าก็เก้าต่อเนื่องเก้าต่อไป
สาบานว่าไม่ได้ลามก
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องของลามกเลยหกกับเก้าบวกกันได้สิบห้า
อ่า อ่า
ห้าบวกหนึ่งได้หกเท่ากับรถคันนี้รถของวงการบันเทิงครับ
อ๋อ
อ่า เป็นไงเป็นไง
มีเหตุผลรองรับ
อ่าใช่ส่งของของเฮียฮะเชื่อไหมฮะ
ไม่เชื่อครับ
อ่า
ไม่เชื่อไม่โว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตัวเคยไม่เชื่อเรื่องดวง
อ่า
จนหัวแตกสิบเข็มตอนถ่ายหนังรับจากนั้นเชื่อเลยครับ
เออนี่ไงมันก็มีเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาที่ทำให้คนเราเชื่อกันได้
ใช่ ใช่แต่ทุกอย่างอย่างที่คุณแมนการินบอก
ครับ
ไปด้วยตัวของเราเองมือของเราเองเท้าของเราเองเดินไปด้วยตัวเองนะครับ
อืมถูก ครับผมอ่ะ
เบรกหน้าเรื่องนี้ยังไม่จบอีกแล้วสำหรับเรื่องของนางงามครับคุณอาร์ตครับ
อืม เรื่องอะไรฮะ โอ้นางงามตอนนี้ก็ไม่คืนมงกุฎเข้ามาแถลงข่าวที่รายการเราเลยแล้วก็ทวงเงินด้วยนะฮะต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วก็มีพี่ๆนางงามแต่ละคนแสดงความคิดเห็นออกมาด้วยว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ถูกต้อง อืม พักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับสน.
แสนแสบครับผม
สอนอแสนแสบ